ค่ะ JK มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถเก๋งทรงสวยๆนะคะโฉบเฉี่ยวเลยค่ะ มาในราคาตัดสดเลยนะคะ คันนี้ 166,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ เล่มชุดโอนมีครบค่ะ ภาษีพรบปี 66 นะคะ ราคาตัดเงินสดนะคะ เน้นย้ำกันอีกครั้งเนาะว่าตัดสดอย่างเดียวไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ 166,000 บาทค่ะ Honda City นะคะ รถยนต์ปี 09 เครื่องเดิม 1.5 เกียร์ออโต้นะคะ เครื่อง VTEC ค่ะ เดิมโรงงานมาเลยวิ่งดีขับขี่ได้สบายทางใกล้ทางไกลไปกันได้ ปีก็ไม่ลึกทรงก็ใหม่นะคะ ความร้อนนิ่งๆ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลภายในสวยสะอาดค่ะ ออปชั่นก็คุ้มนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าพวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำเกียร์ออโต้ เข้าง่ายเข้าครบปกตินะคะ บอดี้สวยๆ ไม่มีชนค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะทุกท่าน แม็กขอบ 15 นะคะ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น สนใจคันนี้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมนะคะ หากสนใจก็ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลย นัดหมายวันเวลาล่วงหน้านะคะ เพื่อไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองด้วย แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ